สวัสดีครับผมอี๊ด โปงลางสะออนนะครับวันนี้ผมจะมาพูดถึงมูลนิธิศิษย์หลวงปู่หมุนนะครับซึ่ง มูลนิธิศิษย์หลวงปู่หมุนนี่ก็จะทำหน้าที่เผยแพร่บารมีหลวงปู่หมุนแล้วก็ ที่สำคัญเลยตรงนี้ครับตัดสินชี้ขาด พระเครื่องหลวงปู่หมุนครับพี่น้องครับภายใต้การนำของท่านพันตำรวจโทระพินชาติไทย ซึ่งขณะนี้ครับมูลนิธิศิษย์หลวงปู่หมุนกำลังจะจัดสร้างเหรียญ หลวงปู่หมุนรุ่นมหาโภคทรัพย์ ซึ่งมีวัตถุประสงค์ชัดเจนนะครับผู้ชมครับนำรายได้ไปสร้างที่ทำการมูลนิธิถาวรรูปแบบเหรียญก็สวยงามนะครับผู้ชมครับยันเรียกทรัพย์หนุนดวงชะตาชีวิตควรค่าแก่การเก็บสะสมให้ลูกหลานครับผู้ชมครับเหรียญรุ่นนี้จะเปิดจองนะครับในวันที่ 22 กุมภาพันธ์นะครับที่ห้างพันทิพย์ตรงข้ามกับเดอะมอลล์นะครับผู้ชมครับนี่ มาดูเหรียญกันเลยครับผู้ชม สวยไหมครับ งดงามมากด้านหลัง ก็จะมี ยันของท่านเจ้าคุณธงชัยด้วยนะครับ นี่ อย่าลืมมาสั่งจองกันเยอะๆนะครับที่สำคัญพบกับผมในงานด้วยนะครับเจอกันแน่นอนครับ 22 กุมภาพันธ์ครับพี่น้องครับ